Grace Ashcroft.
Uh, yes?
ในที่สุดก็ออกมาสักทีกับ Resident Evil เก้า หลังจากที่เราลุ้นกันอยู่นานว่าเนื้อเรื่องและตัวเอกของเกมนี้จะเป็นใคร ที่ผ่านมาหลายคนได้เก็งว่าลีออนจะเป็นตัวเอกในภาคนี้ แต่ผลที่สุดแล้วก็คือ Grace Ashcroft ที่เป็นลูกสาวของ Alyssa Ashcroft ตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจาก Resident Evil Outbreak ถ้าพูดกันตามตรง Resident Evil ได้สร้างตัวละครหลักที่มีเสน่ห์ไว้อย่างมากมาย มันเปิดตัวได้คริส เรดฟิลด์และจิล วาเลนไทน์ ลีออน เอส เคนเนดี แคร์ เรดฟิลด์ และยังมีตัวละครสมทบที่น่าจดจำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเชฟวา อโลมา เอดาวอง และในแต่ละภาคของ Resident Evil ก็จะมีการใช้งานตัวละครหลักเหล่านี้แตกต่างกันไปตามเนื้อเรื่อง แต่นับตั้งแต่ภาค เจ็ด เป็นต้นมาที่ Resident Evil ได้ทำการสร้างตัวละครใหม่เอี่ยม จนบางคนนี่แยกไม่ออกเลยว่ามันอยู่ในจักรวาลของ Resident Evil จริงๆ อย่างนั้นหรอ และในภาค เก้า ที่เป็นการใช้ตัวละครใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะถ้าหากว่าเราเอาลีออนหรือว่าคริสมาเป็นพระเอกเหมือนเดิม พวกซอมบี้อาจจะโดนต่อยเตะปลิวจนรู้สึกไม่น่ากลัวเลยก็ได้ แต่ถ้าถามในความเห็นผม ผมก็แอบเสียดายอยู่นิดนึง เพราะว่าเขาใช้ว่า Resident Evil เก้า ผมก็นึกว่าเราจะได้เห็นตัวละครหลักเก่าๆกลับมามีบทหลักนั่นเอง
Very cute.
ในโลกของวงการเกม มีอยู่หลายเกมด้วยกันที่เขาพยายามจะสร้างตัวละครใหม่มาแทนที่พระเอกเก่า อย่างเช่นภาคหนึ่งเคยใช้พระเอกคนนี้ ในภาคสองก็ได้เปลี่ยนมาเป็นตัวละครใหม่คนนี้ ซึ่งมันก็เป็นความสุ่มเสี่ยงที่แฟนๆภาคเก่าอาจจะไม่ชอบตัวละครใหม่ หรือไม่แน่ตัวละครใหม่ที่นำเสนอมาอาจจะดูดีมากเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะพามาดูว่ามีเกมไหนบ้างที่เปลี่ยนตัวละครเอกในภาคต่อ Devil May Cry สี่ เสน่ห์ของ Devil May Cry ก็คงเป็นตัวละครสุดเท่ที่เขาไม่ได้เท่แค่หน้าตา แต่ในการต่อสู้ในเกมมันก็เท่ตามไปด้วย อีกทั้งในเกมยังมีอาวุธมากมาย ที่พร้อมจะให้เราทำคอมโบสุดเท่ และใน Devil May Cry หนึ่ง สอง สาม ตัวละครหลักที่เราเล่นมาตลอดก็คือดันเต้ เป็นบุตรของปีศาจสปาด้า แต่มีแม่เป็นมนุษย์ จึงทำให้เขาเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจ ตัวละครดันเต้นั้นเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากนิสัยที่สุดแสนจะขี้เล่นของเขาที่พี่แกนี่พร้อมที่จะเฮฮาและไม่เครียดอะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันทักษะในการต่อสู้ของเขาก็สูงมาก แถมยังมีร่างกายสุดพิเศษที่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเขาได้ จึงทำให้ตัวละครหลักดันเต้เป็นที่นิยมและเป็นที่รักของแฟนๆ Devil May Cry แต่ใน Devil May Cry สี่ ได้มีการเปลี่ยนตัวละครหลักใหม่ โดยในช่วงครึ่งแรกของเกม คุณจะได้เล่นเป็นตัวละครนีโร ที่ยังไม่ได้บอกว่าตอนนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร แต่ที่แน่ๆก็คือเก่งมากๆแน่นอนคาแรคเตอร์ของนีโรจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังและซีเรียส ผิดกับดันเต้ที่เป็นคนเฮฮาและอารมณ์ดีอยู่ตลอด และในช่วงต้นเกมจะมีการนำเสนอเหมือนกับว่าดันเต้นั้นเป็นตัวร้ายด้วยซ้ำ และเมื่อเราเล่นไปจนถึงช่วงกลางเกม เราก็จะได้กลับมาบังคับดันเต้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าทีมงานก็คิดถูกแล้ว เพราะถ้าหากว่าจะให้เล่นนีโรไปทั้งเกมและไม่ได้เล่นดันเต้เลย มันก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะสมกับการเป็นเกม Devil May Cry สักเท่าไหร่ และใน Devil May Cry ห้า เกมก็ยังคงนำเสนอแนวทางนี้อยู่เช่นเดียวกัน โดยการให้ผู้เล่นเล่นเป็นนีโรในช่วงแรก แล้วก็จะมีการสลับมาเล่นดันเต้ในภายหลัง
Time to finish this, Vergil. Once and for all. Outro. That's enough.
Metal Gear Solid สอง Sons of Liberty ภาคหนึ่งออกมาเทพขนาดนั้น มันเป็นธรรมดาที่ภาคต่อจะถูกคาดหวังเป็นอย่างมาก กับ Metal Gear Solid สอง Sons of Liberty ผู้เล่นก็คงคิดว่าเราจะได้เล่นเป็น Solid Snake ที่จะได้ไปทำภารกิจสุดเข้มข้น และได้เล่นเกมแนวลอบเร้นอย่างสนุกสนาน แต่กลายเป็นว่าคุณจะได้เล่น Solid Snake อยู่ไม่นาน เพราะว่าเล่นไปช่วงหนึ่งคุณจะถูกเปลี่ยนมาเล่นตัวละครไรเดนแทน ซึ่งเรื่องนี้แฟนเกมอาจจะไม่คาดคิดมาก่อน เพราะหน้าปกเกมก็โชว์หลา Solid Snake ขนาดนั้น แต่พอเวลาเรามาเล่นจริงเราดันไม่ได้เล่น Solid Snake ซะงั้น จริงๆไรเดนก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้แย่ เขาก็เป็นคนที่เก่งและหล่อเท่ แต่การที่เปลี่ยนตัวละครกระทันหันแบบนี้ ก็ทำให้แฟนๆค่อนข้างที่จะตะขิดตะขวงใจพอสมควร แต่จะบอกว่าไรเดนในภาค Metal Gear Solid สี่ กับ Metal Gear Rising Revengeance นี่โคตรเท่เลยนะครับ
Yes! Swing it wide open!
The Last of Us Part ทู ในส่วนนี้จะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญของ The Last of Us นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตามเนื้อเรื่อง หรือยังไม่ได้ดูซีรีส์ให้ปิดคลิปนี้ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มพูดแล้วนะ เปลี่ยนตัวละครหลักในเกมว่าหนักแล้ว แต่ใน The Last of Us Part สอง มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวละครหลักอย่างเดียว แต่เราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่อยู่ฝั่งศัตรูของเราด้วย ใน The Last of Us หนึ่ง เราจะได้รับบทเป็นโจเอล โดยที่จะทำภารกิจพาเอลลี่ไปส่งให้กลุ่ม Firefly แต่ท้ายที่สุดแล้วโจเอลก็เลือกที่จะไม่ยอมเสียสละเอลลี่ และได้ทำการสังหารกลุ่ม Firefly จนยกตี้ แล้วใน The Last of Us Part สอง โจเอลได้ถูกสังหารโดยแอบบี้ โดยที่เธอเป็นลูกสาวของหมอ Firefly จึงทำให้ใน The Last of Us สอง เราเลยต้องเล่นเป็นเอลลี่แทน เพื่อทำการเดินทางออกตามหาความจริงและล้างแค้น แต่ที่แสบที่สุดของเกมนี้ คุณไม่ได้เปลี่ยนจากโจเอลมาเล่นเอลลี่อย่างเดียว แต่คุณจะได้เล่นเป็นแอบบี้ด้วยในช่วงเนื้อเรื่องหนึ่ง แต่ด้วยรูปแบบการนำเสนอในตอนนั้น ที่ผู้เล่นจะไม่ชอบแอบบี้เป็นอย่างมาก แต่เราจะต้องเล่นเป็นตัวละครนี้ เป็นอะไรที่แสบจริงๆเลยนะครับแถมในช่วงหนึ่งเราจะต้องบังคับตัวละครแอบบี้เพื่อสู้กับเอลลี่ด้วย เอาเอาเข้าไป เรื่องราวในยุคคาวบอยสุดเข้มข้นของจอห์นมาสตันที่ต้องทำงานสกปรกให้กับรัฐบาล และกับการปกป้องลูกเมียของตัวเอง นั่นก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆใน Red Dead Redemption หนึ่ง ใน Red Dead Redemption สอง ใช้ชื่อ สอง ก็จริง แต่เนื้อเรื่องมันจะเป็นเนื้อเรื่องก่อน Red Dead Redemption หนึ่ง เราจะไม่ได้รับบทเป็นจอห์นมาสตัน แต่เราจะได้เล่นเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มจอห์นมาสตันก็คืออาร์เธอร์มอร์แกน แล้วถึงแม้ว่าอาร์เธอร์จะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แต่เขาดันกลายเป็นตัวละครที่โคตรน่าจดจำ และสิ่งที่เขาได้ทำไว้ก็ได้ปูทางต่อให้จอห์นมาสตันได้มีชีวิตต่อไปอย่างภาคภูมิ The Witcher สี่ ใน The Witcher หนึ่ง สอง สาม เราจะได้รับบทเป็นแกรอทออฟลีเวียที่จะได้เดินทางผจญภัยไปในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราว แต่ในภาค สี่ ในตัวอย่างที่เราได้เห็นกันแล้ว ว่าตัวละครหลักที่ดำเนินเรื่องในภาคนี้จะเป็นตัวละครซิริ ก็เลยเป็นข้อถกเถียงของแฟนเกมว่ามันจะ work จริงๆใช่ไหม บางก็บอกว่าน่าสนใจน่าติดตาม แต่บางก็บอกว่าไม่เห็นด้วยอยากเล่นแกรอทมากกว่า ซึ่งณปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า The Witcher สี่ นั้นยังอยู่ในขั้นพัฒนา ยังไม่ได้ออกมาให้เราเล่นในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มารอดูกันว่าตอนที่เกมมันออกมาแล้วมันจะเทพเหมือนภาค สาม หรือไม่ อย่างที่ผมได้พูดไปในตอนแรก ว่าการเปลี่ยนตัวละครหลักในเกม มันก็อาจจะนำมาซึ่งความสุ่มเสี่ยง บางเกมทำแล้วรุ่ง ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเกมเกมนั้นไป การที่เกมนั้นพ่วงเลขภาคต่อ แต่ดันเปลี่ยนตัวละครหลักของซีรีส์ไป ก็อาจจะทำให้แฟนๆรู้สึกผิดหวังได้ เพราะเขาอยากจะเล่นตัวละครที่เขาชอบและผูกพัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม การเปลี่ยนตัวละครหลักในเรื่องนั้น ก็เป็นโอกาสที่ผู้พัฒนาจะได้นำเสนอมุมมองใหม่ๆ ยังไงถ้ามีโอกาสเราก็ลองเปิดใจเล่นกันดูก่อน แล้วค่อยมาตัดสินกันทีหลังก็ได้ ว่ามัน work หรือไม่ work